สวัสดีครับ ผมวิรัตเตชมนูน วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการใช้งาน dnw Platform ก่อนอื่นก็เข้าไปที่ Play Store หรือ App Store สำหรับ iOS หรือ iPhone นะครับ ของผมเป็น Android ผมเข้า Play Store เข้าไป Search dnw Platform แล้วติดตั้งรอสักครู่ เมื่อติดตั้งเสร็จก็เปิดแพลตฟอร์ม เข้าไปที่บัญชี แล้วเข้าสู่ระบบสำหรับผู้ที่มีรหัสสมาชิกและรหัสผ่านคือเคยสมัครสมาชิกแล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยสมัครก็เข้าไปสมัครสมาชิกฟรี โดยใส่รหัสผู้แนะนำที่แนะนำท่าน เช่น ถามลุงตู่หรือถามท่านวงประกรณ์ท่านทั้งหลายเหล่านี้ ท่านมีรหัสสมาชิกอยู่แล้วสำหรับผมก็คือ หนึ่ง เจ็ด สาม หก หก สอง ผมจะสมัครให้ภรรยาที่แสนดี Kalaya Mankong ประเทศเลือกประเทศไทยครับไทยแลนด์เลื่อนไปครับ ในอนาคตอาจจะอยู่ด้านหน้ากำลังปรับปรุงแอปอยู่ครับ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลากรอกให้ครบทุกช่องแล้วกดสมัครครับ
ผมจะลองเข้าระบบสมาชิกเพื่อตรวจดูว่าชื่อ Kalaya อยู่หรือยัง เครือข่ายนักธุรกิจ Kalaya Mankong ศูนย์ หนึ่ง แปด สอง สอง เก้า สาม ครับเมื่อได้แล้วก็กดเข้าไปในแพลตฟอร์ม เข้าสู่ระบบรหัสสมาชิก หนึ่ง แปด สอง สอง เก้า สาม รหัสผ่านเข้าสู่ระบบ แสดงว่า Kalaya เป็น user ได้รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าไปที่ฟันเฟืองก็จะมีให้แก้ไขข้อมูลส่วนตัวอื่นๆ ก่อนอื่นก็ให้เข้าไปที่หน้าหลักเลื่อนดู ท่านสามารถซื้อสินค้าได้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านสามารถแชร์โดยกดปุ่มแชร์ แต่ท่านต้องมากรอกชื่อท่านตั้งชื่อให้เรียบร้อย จะใช้ Healthcare by ชื่อท่านหรือจะใช้อะไรก็ได้ ใช้ชื่อตัวเลข แต่ผมยังไม่ทำนะครับ แล้วสามารถแชร์แล้วได้ส่วนลดตามสิทธิ์ของท่าน ถ้าท่านอยากได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านก็สมัคร สามร้อย ถ้าท่านอยากได้ส่วนลด ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ท่านก็สมัครชุด ดี เอ็ม เซต มีทั้งโกลจินทั้งดีคอนแทค สี่กล่องโกลจิน สาม กล่อง ในราคาประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาท ถ้าท่านอยากสมัครแบบได้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งแถมหนึ่ง ท่านก็ซื้อสินค้า หนึ่งพัน คะแนนขึ้นไป ท่านก็จะเป็น ดี เอ เมื่อท่านได้สิทธิ์ของท่านแล้ว ท่านก็สามารถแชร์สินค้าได้เลย อันเมื่อกี้เป็นการแชร์ร้านค้า ถ้าท่านจะแชร์สินค้า เช่น ดีคอนแทค ท่านก็กด ดีคอนแทค แล้วกดแชร์ แต่ท่านต้องตั้งชื่อก่อน เมื่อแชร์แล้วท่านก็รับส่วนลดทันที คือหมายถึงรับส่วนต่างทันที เมื่อมีคนซื้อ เดี๋ยวผมจะมาดูในส่วนของผมที่ผมสมัครเป็น Lucky Lucky One ครับ ครับลืมไปครับ ของผมได้สิทธิ์หนึ่งแถมหนึ่ง และเวลาแชร์ก็ตั้งชื่อไว้แล้วก็คือวิรัตขีดศูนย์ศูนย์เก้า จริงๆผมตั้งไปก่อนมันเปลี่ยนไม่ได้ ตอนแรกตั้งใจจะเป็น Health by วิรัต เอส เอ็ม แป ดสี่เก้าศูนย์ เหมือนใน Shopee Lazada แต่มันลืมไปแก้ไขไม่ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ อันนี้ยังกดให้ไม่หมด ยังมีหน้าหมวดหมู่สินค้าให้เลือกมากมายครับ และท่านสามารถเข้าไปที่ ดี เอ็น D Network เว็บไซต์หรือ Member เราจะลองดูนะครับ อันนี้ทำไปแล้วลองทำใหม่ ในนี้ก็จะมีข้อมูลส่วนตัวรายงานการขาย รายงานจำนวนตำแหน่ง รายงานเครือข่ายนักธุรกิจ ท่านก็สามารถเข้าไปดูเครือข่ายนักธุรกิจของท่านได้ หรือรายงาน User Member ที่เมื่อกี้เพิ่งเข้าไปตั้งก็โผล่มา Kalaya เป็น User และมี Member มีเขาเรียกอะไร คนที่สมัคร ห้าพันสามร้อย แล้ว คนที่สมัคร ดี พี คิว วัน แล้ว มีรายงานให้หมดครับ ขอบคุณครับ
ยังไม่จบนะครับ พอดีเวลาใกล้จะหมด เดี๋ยวส่งทางไลน์ไม่ได้ ขอบคุณครับ